คนไปบนเนี่ยไปอ้อนวอนไปขอ เอาหัวหมูใบสีไปเอาละครลำไปแก้เอาอะไรต่ออะไรไป หรือว่าเชือดไก่เชือดเป็ด นะ ทำให้สัตว์ล้มตายบ้างเพื่อบูชา ผู้เจ้าโต้ความเห็นของสมณพราหมณ์เหล่านั้นว่ายังไง พระศาสดาบอกว่า ถ้าการอ้อนวอนสำเร็จจริง ใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ ทุกคนก็รวยหมดได้ นะไม่ต้องมีอะไรเสื่อมเพราะทุกคนอ้อนวอนเป็นหมด นะ เจออย่างนี้แล้วสมณพราหมณ์คนนั้นจะเถียงผู้เจ้ายังไง นี่เป็นการข่มขี่วาทะอันเป็นข้าศึกต่อพระอรหันต์โดยธรรม เห็นนะ ใช้คำพูดเราต้องฉลาดในการใช้คำพูดของพระศาสดาไปอธิบายให้เขาเกิดความเข้าใจ เพื่อเขาจะวางในสิ่งที่ผิดลงได้ ถ้าเครื่องรางของขลังมันคุ้มครองได้จริงเนี่ย ทำไมโจรมันมีพระเต็มคอมันโดนยิงตายอ่ะ นะ อ่า พระราคาเป็นล้านทั้งนั้นเลยอยู่ในคอตายสนิทนะ อ่า มันอนิจจังนะอืม เนี่ย นี่คือมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งในสี่แบบที่พระเจ้าบอก คิดว่ากรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลเกิดจากตนเองบันดาลเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ และตกลงแล้วกรรมเกิดจากอะไร ผู้เจ้าปฏิเสธสี่อย่างสมณพราหมณ์เลยบอกว่าอ้าวแล้วผู้เจ้าคงจะไม่รู้จักกรรมละมั้งเนี่ย ผู้เจ้าบอกเรารู้จักเรื่องกรรม พระองค์บอกว่ากรรมทั้งหลายเกิดจากผัสสะ สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง สมณพราหมณ์และผู้รู้ใดๆที่กล่าวตามจะไม่พลอยเป็นผู้ที่ควรถูกตำหนิไปด้วย นะ